สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับเซลเอิญกับช่อง PAEARLKAi นะครับ วันนี้เอิญอยู่กับอีกหนึ่งผลงานนะครับ กับเจ้าตัว Next Gen Everest นะครับ ตัวนี้สนนราคาอยู่ที่ 1,704,000 บาทนะครับ บวกค่าสีพิเศษอีก 12,000 บาทนะครับ เป็นสีขาวมุกครับ แล้วก็ภายในเนี่ยมีการตกแต่งภายในนะครับ เป็นสีพาลีนนะครับ ตัวนี้ก็บวกเพิ่มภายในเบาะพาลีนอีก 10,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเจ้าตัว Everest Titanium Plus ตัวนี้นะครับ มีการตกแต่งเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีการอัปเกรดช่วงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเอิญจะพาไปชมทีละจุดกันเลยนะครับ เริ่มต้นจากตัวด้านหน้าครับ รถคันนี้นะครับ เป็นเจ้าตัว Next Gen Everest เนี่ยเป็นสีขาวมุกนะครับ ผมทำการเปลี่ยนเจ้าตัวชุดกระจังด้านหน้านะครับ เป็นกระจัง Raptor นะครับ ตัวนี้ก็งานกระจังเนี่ยก็จะเป็นงานปั๊มนะครับ แล้วก็จะเป็นงานหนานะครับ แล้วก็จะมีฟอนต์ FORD นะครับ แล้วก็จะมี ไฮไลท์ของเขาก็คือเขาจะมีไฟ LED ทั้งหมด 3 จุด เป็นไฟสีส้มนะครับ ตำแหน่งนี้ลูกค้าสามารถเลือกเป็นหลอดขาวหรือว่าหลอดส้มตามที่ลูกค้าเห็นก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมันเป็นตัวรองท็อปมันจะมีกล้องเป็นกล้องรอบคันนะครับ เราก็ทำการย้ายกล้องจากตำแหน่งกระจังเดิมนะครับ เข้ามาอยู่ที่ชุดกระจังหน้าตัวใหม่ด้วย มีซ็อกเก็ตแบบตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องกลัวกล้องจะหลุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระจังแบบเพิ่มซ็อกเก็ตแบบตรงรุ่นให้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะทั้งหมด 4 จุดนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านหน้าของชุดตัวรถนะครับ มาด้วยไฟหน้านะครับ ตัวนี้เป็น LED reflector นะครับ เป็นตัว Multi Reflector นะครับสำหรับตัวชุด LED ตัวนี้นะครับ ก็ให้แสงสว่างสีขาวนะครับ แล้วก็ทัศนวิสัยเห็นเคลียร์ตานะครับสำหรับชุดนี้ แล้วก็จะมีตัวไฟ LED นะครับ เป็นโคม C clamp เป็นรูปตัว C ด้วยนะครับ พร้อมกับตัดหมอกด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นชุดไฟ LED เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวท็อปนะครับ แน่นอนก็จะมาขีบคิ้วของตัวตัดหมอกนะครับ เป็นงานโครเมียมนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ ทีนี้เรามาที่ด้านข้างบ้างนะครับของตัวรถนะครับ ด้านข้างตัวรถนะครับจะมาขนาดซุ้มล้อขนาด 3 นิ้วเป็นงาน built-in นะครับ ตัวนี้เราจับไปทำสีใหม่เลยนะครับทำเป็นสีดำเงาเลยนะครับ เพื่อให้รถคันนี้แต่งและออกเฉดสปอร์ตนะครับ ก็เราถอดตัวชิ้นงานนะครับ ไปทำสีแบบรูปแบบระบบของตัวสีที่ทำสีตัวรถนะครับ ก็เป็นงานที่เข้ารูปนะครับ แล้วก็ได้ตัดตรงจุดนี้หน่อยนะครับ บอกได้เลยว่าเด่นแล้วก็สวยมากๆเลยนะครับ ลงตัวดีนะครับ แก้มข้างนะครับสกรีนคำว่า bi-turbo นะครับบ่งบอกรุ่นของตัว Next Gen ตัวนี้นะครับว่าเป็นเครื่องยนต์ bi-turbo นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 10 speed นะครับ ตัวนี้ 210 แรงม้านะครับ เป็นเครื่อง bi-turbo นะครับ ด้านกระจกด้านข้างนะครับเดิมๆมากับคู่ตัวรถนะครับ ก็จะเป็นงานโครเมียม แต่ว่าตัวนี้เราจับไปทำสีให้มันเหมือนกับซุ้มล้อเมื่อสักครู่ครับ จับไปทำสีดำเงาเลยนะครับ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตแล้วก็ให้เข้ากับ Concept การตกแต่งในครั้งนี้นะครับ เพราะว่าเน้น Concept ตามที่ลูกค้าต้องการเนี่ยก็คือตกแต่งรถตัวท็อปนะครับให้ออกแนวสปอร์ตที่สุดนะครับ แล้วก็เอิญทำการแต่งให้กับลูกค้านะครับ ตัวนี้มาในรูปแบบกล้องรอบคันนะครับ ก็จะเป็นกล้องที่อยู่ใต้เจ้ากระจกมองข้างด้านนี้นะครับ ทีนี้มาในชุดของด้านบนบ้างนะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นหลังคานะครับที่เราทำการ wrap หลังคานะครับเป็นสีดำด้านนะครับ ตัวนี้ก็จะ wrap หลังคาครึ่งคันเลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับเป็นงาน wrap แบบตรงรุ่นเลยนะครับก็สติกเกอร์เกรดนี้นะครับมีไว้สำหรับ wrap สีรถเลยนะครับก็ ไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพของตัวสติกเกอร์นะครับอันนี้คงทนแน่นอนนะครับแล้วก็มีรับประกันของตัวสติกเกอร์ให้กับลูกค้าไปด้วยนะครับอันนี้ก็ถือใช้งานได้ทนมากนะครับ ด้านข้างตัวรถอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับผมจับเจ้าตัวมือเปิดนะครับไปทำสีดำเงาด้วยเพื่อให้เข้าชุดแล้วก็เหมือนตัวสปอร์ตนะครับที่เป็นตัวชุดแต่งของ Ford นะครับอันนี้ก็จับไปทำสีดำเงาเหมือนกันนะครับก็จะเข้าชุดกันนะครับ ด้านบนก็จะตัดด้วยดานดำด้านนะครับเราใส่กันศาสตร์งานตรงรุ่นของ Next Gen Ford Everest ให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ด้านท้ายนะครับมิติตัวรถนะครับด้านท้ายเริ่มจากด้านบนนะครับก็จะเป็นเสาฉลามทรงสั้นที่มาคู่ตัวรถอยู่แล้วนะครับแล้วก็เราติดฟิล์มเซรามิกนะครับรอบคันนะครับเป็น 80% นะครับ ตอนนี้เราเลือกใช้ฟิล์มเซรามิก 2 แบรนด์นะครับแบรนด์แรกก็คือเซรามิกไฮคูบาโวนะครับแล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งลามิน่ากาเซียนะครับสามารถนะครับเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ ด้านท้ายของตัว Titanium Plus 4x2 นะครับก็จะเป็นตัวไฟ LED แบบ Full System นะครับหรือเราเรียกว่าเป็น LED เต็มทั้ง 2 ดวงนะครับในชุดของตัวชุดไฟ LED เขานะครับตัวนี้ก็ใช้ชื่อว่า LED Tailing Light นะครับก็จะมี2 step เลยนะครับเปิดไฟหรี่ก็จะขึ้น step นี้เวลาเบรกก็จะขึ้นเต็มเลยนะครับขึ้นสีแดงเต็มเลยแล้วก็อะคริลิกด้านในของตัวชุดนะครับจะโดน crop นะครับด้วยงานที่เป็นอะคริลิกใสอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อเพิ่มความพรีเมียมนะครับแล้วก็ให้ท้ายดู clean ด้วยนะครับอันนี้ก็สวยมากๆเลยนะครับในการตกแต่งนะครับทีนี้เราไปดูภายในด้านในรถนะครับ ตัว Next Gen นะครับ Everest ตัว 4x2 ตัวนี้นะครับภายในเนี่ยเรามีการบุพรมให้ใหม่นะครับหรือเราเรียกว่าตัดพรม 9D เข้าไปให้ในรถด้วยนะครับสีนี้นะครับลูกค้าเลือกสีเองเลยนะครับว่าภายในเนี่ยเป็นสีอะไรเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับเรามาดูภายในตัวรถนะครับเริ่มจากที่ประตูเลยนะครับประตูนะครับตัวเบาะสีพาลีนนะครับอย่างที่เอิญบอกเป็นการอัปเกรด 10,000 บาทเพิ่มเข้าไปใน step นะครับเราไม่ได้ได้แค่เบาะนะครับเรายังได้ชุด built-in ภายในตัวรถด้วยนะครับเราไปดูกันนะครับว่ามันมี built-in อะไรมั่งใน 10,000 บาทนะครับก็ขอบประตูนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นสีพาลีนนะครับหรือที่เราเรียกว่าสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับเป็นเฉดผสมเอาครีมๆหน่อยแล้วก็จะมีลายไม้นะครับเปลี่ยนเป็นสีลายไม้เหมือนพาลีนเลย นะครับพร้อมกับตะเข็บขอบประตูนะครับจะเดินได้นะครับเป็นสีน้ำตาลด้วยนะครับสำหรับตัวตะเข็บขอบประตูนะครับแล้วก็บุด้วย soft touch นะครับตัวนี้ความหรูหรานะครับมีความพรีเมียมในตัวเริ่มตั้งแต่ประตูเลยนะครับพอมาด้านคอนโซลด้านหน้านะครับคอนโซลด้านหน้าลายไม้นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นลายไม้สีพาลีนด้วยถ้าเราเพิ่มเงินนะครับได้ step นี้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวชุดเบาะคอนโซลเกียร์นะครับมีเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนสีด้วย นะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะครับตัววางแขนนะครับมีการเปลี่ยนนะครับ แล้วมาดูที่เบาะหลังนะครับ เบาะหลังนะครับก็จะมีการเปลี่ยนสีเบาะนะครับเหมือนกันนะครับ พร้อมกับแถวสุดท้าย นะครับ อันนี้ผมพับเบาะไว้นะครับ ดูแผงประตูนะครับ แผงประตูไล่มาที่เบาะนะครับ แล้วก็แผงประตูนะครับ มองภาพรวมเนี่ยสวยมาก แล้วก็ลูกค้าเนี่ยสั่งพรมเป็นสีเบจนะครับ หรือที่เราเรียกว่าครีมเก่า เราเรียกสีเบจนะครับ อันนี้เพื่อให้เข้าชุดลูกค้าสั่งให้มันคล้ายๆกันเลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ แล้วก็ภายในด้านหลังนะครับ เราก็จะสั่งตัดพรมแบบเต็มคันปูให้กับลูกค้าเลยนะครับ ตามชุดนี้เลยนะครับ อุปกรณ์ของเดิมนะครับสำหรับตัวเอเวอเรสต์ที่เราถอดไปนะครับ เราคืนให้กับลูกค้ากลับไปนะครับ อันนี้เราก็จะแพ็คนะครับเตียงส่งมอบคืนให้กับลูกค้านะครับ ก็จะเป็นในชุดของเขานะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับเซลล์เอิร์นมาให้ข้อมูลนะครับการตกแต่งเจ้าตัว Next Gen Everest นะครับตัวนี้ราคา 1,704,000 บาทนะครับ ไม่นับออปชันที่เพิ่มเติมนะครับในส่วนของสี 12,000 บาทนะครับเป็นสีขาวมุกนะครับแล้วก็ตัวภายในเบาะพาลินเพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับก็คลิปนี้นะครับให้สาระลูกค้าไม่มากก็น้อยนะครับลูกค้าท่านไหนชอบนะครับก็สามารถติดต่อเซลล์เอิร์นเข้ามาได้นะครับผมจะให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านล่างนะครับพร้อมกับ ID Line นะครับและเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะทิ้ง QR code ไว้ให้นะครับคลิปนี้นะครับเซลล์เอิร์นขอจบรีวิวนะครับรีวิวฟอร์ดไว้เพียงเท่านี้นะครับกลับมาพบกับผมเซลล์เอิร์นกับช่องเผอิญขายใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าเซลล์เอิร์นมามีอะไรดีมีเด็ดแน่นอนครับคลิปนี้จบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ